สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดสายด่วนฝั่งโขงนะครับ หลังจากได้รับโชคกันไปนะครับ ทั้ง วิ่งวิ่งเก้าวิ่งแปดแล้วก็สองเก้าตรงๆนะครับ ทางช่องรันพนมไพรก็โชคดีกันไปนะครับ ก็มารับโชคสายด่วนฝั่งโขงต่อนะครับ วันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ เป็น วันดีนะครับวันเกิดของอาจารย์รันพนมไพรด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดของอาจารย์รันพนมไพรด้วยครับ วันนี้ครับ เอา สายด่วนฝั่งโขงชุดสี่ตัวมีตัวไหนบ้างมาดูกันครับ นี่นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์สองครับเก้าเจ็ดศูนย์สองนะครับสองกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเราให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ ส่วนชุด สามตัวก็เป็นเจ็ด ศูนย์สอง แล้วก็มีเก้าเจ็ด ศูนย์สองตัวกันก็เจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ชอบเก้าเจ็ดหรือศูนย์สองก็ชอบเก้าสองสองเก้าหรือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือเจ็ด สองสองเจ็ดก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันน้ำไพก็ ฝากชุด สายด่วนฝั่งโขงสองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันนะครับ สองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันนะสำหรับรอบที่แล้วนะครับ เกือบสี่ตัวแตกครับสามสิบมกราคมหกเก้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นสามศูนย์เจ็ดเก้าก็สี่ตัวแตกเลยนะครับ ก็เข้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับตรงๆครับนี่นะครับ ใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะสามสิบมกราคมนะครับ นี่นะครับออกรอบก่อนออกสามเก้า ผมก็ให้มีสามมีเก้าก็ก็โชคดีกันไปนะครับรอบที่แล้วก็มี มีศูนย์มีเจ็ดมีเก้านะครับเกือบสี่ตัวแตกนะครับถ้าเป็นสามศูนย์เจ็ดเก้าก็สี่ตัวแตกนะครับ วันที่สามสิบนะครับ เพื่อนจะมาคลิกแคปหน้าจอไปเลยครับ สายด่วนฝั่งโขงสองทุ่มครึ่ง <coughs> มารอลุ้นกันครับส่วนวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะลง ชุดคำนวณของเลขวิ่งของ วี พี ของจรัญพนมไพรให้เลยนะครับ ไม่มีแม่นหลังออกนะครับตัวเลขเข้าเราก็ว่าเข้าไม่เข้าเราก็ว่าไม่เข้านะครับ ส่วนสองเก้า ท่านก็ ผู้ใหญ่ใจดีก็โอ้สุดยอดมากครับท่านก็ได้บอกว่า ได้ได้สี่แสนกว่านะครับสองเก้านะครับถ้าออกลอตเตอรี่ข้างล่างนะครับท่านก็ว่าไม่ต้องพูดถึงครับผม ท่านซื้อลอตเตอรี่ไว้เกือบสี่ร้อยคู่นะครับสองเก้า รอบ ก็ เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยท่านก็ ดีใจก็เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเสียดายท่านซื้อลอตเตอรี่ก็ ถ้าออกสองตัวล่างท่านก็ได้เยอะกว่านี้ครับท่านก็บอกว่าโชคดีอยู่ได้สี่แสนกว่า ก็แสดงความยินดีนะครับแล้วก็พี่จันนะพี่จันก็โชคดีพี่จัน ก็ถูกสองเก้าเก้าสองเยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จันก็จะเข้ามาหา เดี๋ยวท่านบอกว่ารอบนี้ได้อีกแน่นอนครับสายด่วนไอ้เลขลับมีที่มานะครับได้แน่นอนครับ แต่อาจจะช้าจะเร็วก็ต้อง รอกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ก็มาลุ้นสายด่วนฝั่งโขงกันนะครับ ส่วนชุดคำนวณของอาจารย์รัน พนมไพรก็เข้าเก้าสองสองเก้าเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกก่อนแล้วนะเพราะของผมเป็นสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณผม สามารถให้ต่องวดได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอทุกท่านที่ติดตามทางช่องรัน พนมไพร ได้รับแต่แนวทางดีๆแล้วก็ขอทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันมีโชคร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ฝาก สายด่วนฝั่งโขงไว้เป็นแนวทางแค่นี้ครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูแค่แนวทางนะครับ ทุกอย่างตัวเลขก็ มีเข้าไม่หลุด ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ก็ขอเราก็พยายามจะทำให้เป็นแบบแม่นที่สุดนะครับแม่นที่สุดพยายามถ้าตัวเลขเราเข้าเราก็ดีใจกับสมาชิกและ เอฟ ซี นะ เราก็อยากให้เข้าตลอดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามทางช่องรัน พนมไพรเฮงๆรวยๆปังๆครับสำหรับวันนี้ ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ